มหาเศรษฐีสร้างสระว่ายน้ำลอยฟ้า ในเพนท์เฮาส์ชั้นที่ 100 เพียงเพื่อความสนุกในการว่ายน้ำ วันหนึ่งขณะว่ายน้ำ เขาเห็นชายหัวโล้นอยู่ใต้น้ำ เขาคิดว่าหลอนไปเอง จึงพยายามว่ายน้ำกลับขึ้นไป แต่กระจกเริ่มร้าวน้ำเริ่มรั่วออกมา บอดี้การ์ดพยายามเข้าช่วย แต่แรงดึงของน้ำทำให้มหาเศรษฐีติดอยู่ในสระ กระจกแตกออกเรื่อยๆ จนเขาตกลงมาจากชั้นที่ 100 ในขณะเดียวกัน ชายหัวโล้นชื่ออาเธอร์ เดินออกจากที่เกิดเหตุอย่างใจเย็น อาเธอร์เคยเป็นนักฆ่ามืออาชีพ เชี่ยวชาญในการจัดฉากให้ดูเหมือนอุบัติเหตุ ระหว่างวันหยุดพักผ่อน เขาถูกว่าจ้างให้ฆ่าคนสามคน แต่เขาตอบปฏิเสธ จากนั้นพวกสมุนก็ล้อมเขาไว้ อาเธอร์จัดการพวกเขาอย่างรวดเร็ว และไร้ความปราณี แม้พวกสมุนจะมาพร้อมปืน แต่พวกเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาเธอร์ หลังจากจัดการทุกคน อาเธอร์กระโดดขึ้นร่มบินกลางอากาศ หลบหนีการไล่ล่าได้สำเร็จ